นี่ แกหาโรงแรมให้ฉันยังไงเนี่ยฮะ ซอยก็ลึกไกลก็ไกลแดดก็ร้อนแล้วฉันเดินไปถึงได้ไง
ยังคิดว่าตัวเองเป็นดาราอยู่เหรอ ข่าวลงเต็มโซเชียลไปหมดแล้วเนี่ย
แค่นี้นะ โอ๊ย นี่ นายเดินไม่ดูเลยยังไง
นี่คุณไม่ดูตาม้าตาเรือเองนะ
เฮ้ย จะเดินชนแล้วหนีอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วคุณจะทำไม
นายคนแถวนี้ปะ
อืม
รู้จัก โรงแรมพวกแต้มบูติกโฮเทลไหม บอกมาเถอะนะเดี๋ยวมีค่าเสียเวลาให้
เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว
เดี๋ยว อ่ะ ค่าเสียเวลา เฮ้ย ซอยนี้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่มีซอยแล้วอ่ะ นี่
เดี๋ยว น้องสาว จะรีบไปไหนครับเนี่ย
นี่ อีพวกกุ้ยหลบไป
เฮ้ยโบ๊ท พวกมึงมองอะไรกันเนี่ย
เอาเฮียเมื่อกี้ สาวที่ไหนมาไม่รู้โคตรเด็ดเลย
ใช่เฮียโคตรสวยเลยอ่ะ ผมนี่อยากพาไป
อ๋อ แล้วพวกมึงไปเก็บตังค์เจ๊น้องไว้ยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเฮียแต่ว่ามันไม่ให้ดอกอะเด้
จัดการด้วยแล้วกัน
ครับเฮีย ไปเว้ยบอส
รองเท้าฉันนะ เฮ้ย พวกแต้มบูติคโฮเทล ถึงแล้ว พนักงานไปไหนอะ มีใครอยู่ไหมคะ เอาเปิดห้องห้องหนึ่งค่ะ เฮ้ย นายมาอยู่นี่ได้ไงอะ
จะเช็คอินใช่ปะ ห้อง104
เสร็จแล้ว
ตามมาดิ อ่ะนี่ กุญแจห้อง
ขอบใจ
มีอะไรก็เรียกผมแล้วกัน
โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไปน้ำไม่ไหลอะ นี่ นาย น้ำไม่ไหลอะไปดูหน่อยดิ
ได้ ตามมาสิ
นาย ทำไมน้ำไม่ไหล
ก็คุณใช้มันเกินอ่ะ ถ้าคุณอยากใช้ต่อ คุณก็แค่จ่ายตังค์มา
นี่ ค่าน้ำมันไม่ได้รวมในค่าห้องไปแล้วเหรอ
แสดงว่าเมื่อกี้คุณไม่ได้ฟังผมเลยใช่ไหม ผมบอกว่าคุณใช้มันเกิน ถ้าคุณอยากจะใช้ต่อ คุณก็จ่ายมาดิ เดี๋ยวผมไปเปิดมิเตอร์น้ำให้นะ เชิญครับ
เฮ้ย เป็นไรอะ อีกแล้วนะ
พี่แก้วอีกเรื่องหนึ่งครับช่วยตามช่างมาดูหลังคาหน่อยพอดีว่าข้างบนมันรั่วครับ ไม่รู้ทำไง
นี่นายวางสายดูนี้
ครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
แอร์ห้องฉันเสีย
เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ไหนอ่ะก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแอร์มันไม่เย็นเนี่ยนายดูสิเนี่ยมันเย็นที่ไหนอะ พังขนาดนี้ต้องซ่อมแล้วป่ะ
นี่คุณ ค่าซ่อมแอร์เนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะนี่ถ้าเกิดว่าคุณจะให้ผมซ่อมจริงๆอ่ะคุณก็จ่ายตังค์มาก่อนดิ
ไปเอาในกระเป๋า เงินอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดไปเอาในนั้นเลยไป โอ๊ย แอร์ก็ไม่เย็นอ่ะ
เอาเป็นว่า ครั้งนี้ผมจะซ่อมให้คุณฟรีๆก็แล้วกันนะ ผมไม่คิดเงิน
จริงปะเนี่ย น้ำหน้าอย่างนายนี่ใจดีเป็นด้วยเหรอ โหเฮ้ย
พี่เจ
มิวมาทำอะไรอ่ะ
ก็ฉันคิดถึงพี่ไงเลยมาหา แล้ว นี่แฟนใหม่เหรอ ตั้งแต่เลิกกับฉันไปนี่ พี่นี่รสนิยมต่ำเนาะ
ฮะ นี่ หล่อนว่าใครรสนิยมต่ำยะ
ว่าเธอไง
อ๋อฮะอย่างหล่อนเนี่ยนะ
นี่มิวรู้ตัวปะว่ามิวกำลังขัดจังหวะพี่อยู่
ก็ได้ ไปก็ได้
นี่ นายจะให้ฉันเป็นไม้กันหมาหรือยังไงฮะ
อ้าว นี่คุณแรงน้ำใจนะเนี่ย
คิดว่าฉันไม่รู้หรอกว่าแกเป็นใคร ฉันจะแฉให้หมดเลยไอ้ซุปตาตกอับ
เอาเป็นว่า คราวนี้ผมติดหนี้คุณก็แล้วกัน นะ
เดี๋ยว ถ้าอยากตอบแทนฉันเนี่ย นายก็ต้องลดค่าเช่าให้ฉันครึ่งหนึ่งโอเคนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันออกไปเที่ยวก่อนฝากซ่อมแอร์ด้วยล่ะบาย เฮ้ยร้านนี้หรือเปล่าวะที่เขาว่าอร่อยอ่ะผมใช้โอ๊ย
อุ้ยขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
คุณหมิว คุณหมิวใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ใช่ ฉันจำคุณได้ คุณหมิวแน่ๆเลย
เฮ้ย นี่มันซุปตาหมิวนี่หว่าที่มีข่าวว่าแอบอะไรนะ แอบแซบกับผัวชาวบ้านว่ะ มึงว่าใช่ไหม ใช่ ป่ะ เสร็จแน่
เนี่ยจำได้หมดเลย
ผมขอถามหน่อยครับคุณแย่งแฟนชาวบ้านทำไมครับ
อ๋อไม่ใช่นะคะ
คุณไม่อายเหรอครับแย่งแฟนชาวบ้านอะ
ไม่ใช่นะคะไม่ถ่ายนะคะไม่ใช่นะคะขอโทษนะคะคุณหมิวไม่ใช่ค่ะ
แย่งเขามายังไงครับ
แย่งแฟนชาวบ้านเหรอคะ
ไม่ใช่นะคะคุณฉันไม่ได้แย่งแฟนใครทั้งนั้น
หลบไปดิ
คุณหมิว
ใครอะ
นี่ ช่วงนี้ คุณก็อย่าเพิ่งออกไปไหนนะ
ทำไม คุณต้องช่วยฉันไว้ด้วยอะ
คืองี้ ผมอ่ะมีสิทธิ์รังแกคุณได้แค่คนเดียวนะ คนอื่นไม่มีสิทธิ์
แค่นี้ก็ไม่มีใครจำได้ละ
หมิว
พี่แก้วมาได้ไงเนี่ย
ยังจะมีหน้ามาถามอีกฉันบอกให้แกไปซ่อนตัวสักพักไง นี่อะไร สักพักนักข่าวก็แห่กันมาละไปกับฉัน
ไม่ไป
หมิว
เจ๊
สรุปนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ นี่ ผมไม่ให้คุณเช่าห้องอยู่ต่อแล้วนะ ไปได้แล้ว
โอ๊ยเจเดี๋ยวดิ ก็ไหนนายบอกว่านายจะให้ฉันเช่าห้องต่ออ่ะ
ก็ผมจะถอนคำพูดไง คืนผมให้คุณอยู่ต่อโรงแรมผมก็เจ๊งกันพอดีดิ ไปได้แล้วไป
เจ
นี่คุณฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง ผมบอกให้ไปก็ไป
ใช่ จำได้
พวกมึงสองคนมีอะไรเปล่า
เปล่าครับพี่ไม่มีอะไรครับ
นายใช่ไหมชื่อเจ
ครับ
นายเห็นข่าวแล้วใช่ไหม นายกับหมิวว่ามันอยู่คนละโลกกัน ถ้านายยังยุ่งกับหมิวอยู่ ก็มีแต่จะทำให้เขาเสียหาย ถ้านายหวังดีกับหมิวจริงๆเลิกยุ่งกับเขาซะ เข้าใจไหม
คุณหมิวคะช่วยชี้แจงหน่อยนะคะว่าทำไมคุณหมิวถึงมีเรื่องมือที่สามในคู่ของคนอื่นคะ
ใช่ค่ะ
ตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะ
คุณหมิวคะคุณหมิวคะช่วยตอบเลยนะคะว่าทำไมถึงต้องแย่งสามีคนอื่นคะตอบเลย
ตอบเลยค่ะ
ช่วยตอบเลยค่ะ
ตอบเลยนะคะตอบเลยค่ะ
คุณหมิวตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะ
ตอบเลยค่ะ
เอาแต่ขอโทษนะคะ ฉันไม่เคยแย่งสามีของใคร และฉันก็ไม่เคยทำร้ายใครด้วย
โกหก
เฮ้ยคุณ คุณ หายไปไหนอะ
นี่เห็นข่าวหมิวที่โดนใส่ร้ายไหมอะ ที่ว่าไปแย่งแฟนชาวบ้านเขาอะ
อ๋อ
จริงๆนางไม่ได้ทำนะ น่าสงสารน่ะดูสิ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ เอาห้องพักที่ไหนก็ได้ค่ะ ขอแค่นอนได้ก็พอ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ยเฮ้ย เดินไงวะเนี่ย
คุณนี่ไม่ดูตาม้าตาเรือเหมือนเดิมเลยนะครับ หาที่พักอยู่เหรอ ถ้าคุณหาที่พักเนี่ย ผมมีแนะนำให้คุณได้นะ
ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะรักฉันจริงสักคนโอ้ โอ้ จะมีไหม ก็รอมาแสนนานให้เป็นเธอจะได้ไหม ต่อจากนี้และทั้งหัวใจจะมีเธอฉันจะมีแต่เธอ